สามสิบสอง หารด้วยแปด เวลาเราจะหาคำตอบเราก็ต้องนำตัวหารก็คืออะไรคะ แปด ดูว่า แปด คูณกับจำนวนใดจะเท่ากับ สามสิบสอง แปด คูณกับอะไรจะเท่ากับ สามสิบสอง คะ แปด คูณ สี่ ค่ะ แปด คูณ สี่ เท่ากับ สามสิบสอง ดังนั้น สามสิบสอง หาร แปด เท่ากับ สี่ จำนวนใด หารด้วย เจ็ด เท่ากับ เก้า ต้องการหาตัวตั้ง ถ้าต้องการหาตัวตั้งให้นำตัวหารก็คือ เจ็ด มาคูณด้วยผลลัพธ์ก็คือ เก้า ก็จะได้ว่าเนื่องจาก เจ็ด คูณ เก้า เท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ด คูณ เก้า เท่ากับ หกสิบสาม ดังนั้นเราก็จะนำคำตอบที่ได้ก็คือ หกสิบสาม หาร เจ็ด เท่ากับ เก้า จำนวนใดหารด้วย ห้า เท่ากับ เจ็ด เราก็จะนำตัวหารก็คือ ห้า มาคูณ เจ็ด ค่ะ ก็จะได้ว่า เนื่องจาก ห้า คูณ เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สามสิบห้า ดังนั้นเราก็จะนำคำตอบที่ได้ก็คือ สามสิบห้า หาร ห้า เท่ากับ เจ็ด สี่สิบแปด หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ หก นะคะ ต้องการหาตัวหาร เราก็จะนำคำตอบค่ะ หก คูณกับจำนวนใดจะเท่ากับ สี่สิบแปด หก คูณกับจำนวนใดจะเท่ากับ สี่สิบแปด ก็คือ หก คูณด้วย แปด เท่ากับ สี่สิบแปด ดังนั้น สี่สิบแปด หาร แปด เท่ากับ หก ยี่สิบเจ็ด หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ เก้า นะคะ ต้องการหาตัวหารเราก็จะดูว่าเนื่องจาก เก้า คูณจำนวนใดแล้วจะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด เก้า คูณด้วย สาม นะคะ เก้า คูณ สาม เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้น ยี่สิบเจ็ด หาร สาม เท่ากับ เก้า ต้องเขียนว่า เก้า คูณ สาม นะคะ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้น ยี่สิบเจ็ด หาร สาม เท่ากับ เก้า